พระเจ้าค่ะ นี่เราอยากได้ความสุขนิรันดรใช่ไหมทั้งๆที่ความสุขมันไม่เที่ยง เราปฏิเสธความทุกข์ทั้งที่ความทุกข์มันก็ไม่เที่ยงไม่เกลียดอะไรมันนักหนา เนี่ยพระพุทธเจ้าก็ถามปัญจวัคคีย์นะ ว่าเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์เที่ยงหรือไม่เที่ยง ท่านไม่ได้คิดเอาแต่ท่านเห็นนะว่ามันไม่เที่ยงจริงๆอะสุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยงเฉยๆก็ไม่เที่ยง ก็ตอบพระพุทธเจ้าว่าไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ พระเจ้าท่านถามต่อ ถ้าเวทนาไม่เที่ยงเนี่ยเวทนาเป็นสุขหรือทุกข์ ทุกข์ตัวนี้นะหมายถึงสภาวะที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลาย ความสุข ก็เป็นสิ่งที่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลาย ความทุกข์เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลายเหมือนร่างกายเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลาย อันนั้นเรียกว่าทุกขตามีทุกขลักษณะ ของที่ไม่เที่ยงนะแสดงว่ามันถูกบีบคั้นให้แตกสลาย ของที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลายนะควรจะรักใคร่ยึดถือควรจะหวงแหนมันไหม ท่านก็ตอบไม่ควรพระเจ้าค่ะ แล้วก็ถามสัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง เดี๋ยวก็จำได้เดี๋ยวก็จำไม่ได้เดี๋ยวก็หมายรู้ถูกเดี๋ยวก็หมายรู้ผิด มันไม่เที่ยง สิ่งที่ไม่เที่ยงนั้นนะมันเป็นสิ่งที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลายหรือเปล่า อย่างเรามีความจำดีๆนะ แล้วก็วันหนึ่งก็ถูกบีบคั้นจำไม่ได้ เนี่ยของที่ มันไม่เที่ยงเนี่ยนะ มันเป็นทุกข์คือมันถูกบีบคั้นให้แตกสลาย ของที่ถูกบีบคั้นให้แตกสลายเนี่ยเราควรจะไปยึดถือมันไหม ไปยึดถือของที่จะต้องพังในเวลารวดเร็วอะไปยึดมันทำอะไร อย่างบ้านเรานะเรามีบ้านไหมบ้านเราสวยๆสร้างใหม่ๆบ้านเราก็ถูกบีบคั้นให้เก่า ถูกบีบคั้นให้ผุพังนะ ถ้าบ้านเราเก่าบ้านเราผุพังแล้วเรายอมรับไม่ได้เราก็ทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นความจริงว่าบ้านเราก็ถูกบีบคั้นให้แตกสลายนะ วันหนึ่งไม่ว่าจะสร้างดีสร้างวิเศษยังไง วันหนึ่งมันก็ต้องพังไปต้องแตกสลายไป เนี่ย เราจะไปยึดไปถืออะไรของที่มันไม่ยั่งยืนอย่างนี้ เนี่ยตัวรูปตัวเวทนาตัวสัญญานะ เกิดขึ้นแล้วดับไปนะไม่เที่ยง ก่อนจะดับนี่กำลังถูกบีบคั้นให้แตกสลายไปนี่คือตัวทุกข์ แล้วท่านก็ถามว่า แล้วสัญญาความจำได้หมายรู้ ที่มันเป็นตัวทุกข์เนี่ย ควรยึดถือไหมว่าเป็นตัวเราของเรา พระปัญจวัคคีย์บอกว่าไม่ควรยึดถือหรอก ไม่รู้จะยึดทำไมมันแตกสลายเราควบคุมมันไม่ได้ พระเจ้าถามต่อ ภิกษุทั้งหลายนะคือปัญจวัคคีย์นะ สังขารทั้งหลายเที่ยงหรือไม่เที่ยง สิ่งที่เรียกว่าสังขารนะคือความปรุงแต่งทางใจของเรา นะปรุงดีบ้างปรุงชั่วบ้างกลางไม่ดีไม่ชั่วบ้าง นะ ปรุงดีเช่น ปรุงความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ปรุงศรัทธาที่ถูกต้องปรุงวิริยะปรุงสติปรุงปัญญา เนี่ยความปรุงแต่งฝ่ายดี ปรุงความอดทนต่อความลำบาก นะปรุงความข่มใจ นะ ข่มใจควบคุมใจของเราพยายามคุมอะไรเนี้ยนี่เป็นธรรมะฝ่ายดีนะเรียกว่าธรรมะ ขันติธรรมะนะ จาคะความรู้สึก นะความอยากเสียสละอะไรนะพอใจที่ได้เสียสละ อันนี้เป็นความปรุงแต่งฝ่ายดี ความปรุงแต่งฝ่ายชั่วหัวโจกมันก็คือโลภโกรธหลงนะ โลภก็แตกแขนงออกไปได้อีกเยอะแยะนะ โลภมากโลภน้อย อย่างเรายึดถือในความคิดความเห็นของเราเนี่ยตัวทิฏฐิตัวความคิดความเห็นผิดๆนะ มันก็อยู่ในตระกูลโลภะเพราะเรายึดถือเหนียวแน่นเลยว่าเนี่ยของดีของวิเศษของเรานะ พวกโลภะ อย่างตระกูลโทสะเนี่ยมีเยอะแยะนะโกรธ งอนนะใครรู้จักงอนไหมงอน นะ ผู้หญิง